ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับทาง TikTok ไลน์ Facebook ไอ จี แล้วก็ Instagram นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำงานกีฬาครับผม ครับตอนนี้เราอยู่เมืองปราสาทหินนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับจะพาไปดูบรรยากาศนะครับวันนี้เขามีงานนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันนี้นะครับผม มีงานการแสดงสองเวทีนะครับผมจากมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะครับจะเริ่ม ตั้งแต่เที่ยงนะครับวงกันตรึมสุริยะชัยสอสบายทองนะครับผม ก็อย่าลืมมาชมกันนะครับผมวันนี้นะครับที่เขาพนมรุ้งนะครับหรือปราสาทเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนี่คือดอกบัวเปรตกีบนะครับผม ครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านบนนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับมะม่วงกล้วย Studio นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะครับด้านบนปราสาทนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ประตูสามนะครับ ประตูสามนะครับลานโพนะครับลานต้นโพนะครับที่มีการแสดงนะครับผมเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ ช่วงวันหยุดไม่มีไปไหนนะครับหรือว่า หาที่ไปไม่ได้นะครับก็มาเที่ยวนะครับเขาพนมรุ้งนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม บรรยากาศนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเมืองปราสาทหินนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะครับ โอ้ ครับนี่คือด้านบนของปราสาทนะครับผม ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนนะครับผม ครับนี่คือบริเวณด้านบนนะครับ จุดใจกลางแท่นศิวลึงนะครับผม อะไร บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับผม นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่บน ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับไม่เคยแห้งนะครับ ไปทางไงต่อ
โดดเล่นน้ำกันแล้ว
ลงอ่ะพี่
มาทางนี้ก่อน
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะพาเข้าเมืองทิพย์แล้วนะครับเอาตามมาเร็ว เร็ว เดี๋ยวจะพาไปเมืองทิพย์ นี่ทางหน้าต่างหรือทางลงคุณ
หน้าต่าง
ไปทางไปทางนู้น มีทางไหมล่ะ ทางนี้ไม่ใช่หน้าต่างนะ อ้าว ลงไปได้ไหมนี่ ฮะวุ้น เขาไม่ลงเด็ทางหน้าต่าง
ใจน้อยเนอะ
นี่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  ครับนี่คือบรรยากาศเขาพนมรุ้งนะครับเมืองปราสาทหินนะครับถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมนะครับผม
เขาห้ามปีนอีกโอ้โห ติดกลางหินเหรอ อ๋อแค่นั้น
ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูทับหลังนารายณ์นะครับผม เอ่อที่โดนขโมยไปนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูทับหลังนารายณ์นะครับ
อืม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับคือทับหลังนารายณ์นะครับผม ด้านบนนี้นะครับ นี่คือทับหลังนารายณ์นะครับผม เออแต่ตรงหัวไม่มีจริงนะในภาพก็ไม่มีนะ หัวพระนะเศียรนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมทับหลังนารายณ์นะครับผม
เอาหักทำไมถึงหักเหรอ หรือว่าอะไร
แต่ตอนนี้เราได้มาคืนแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ ไปทางไหน
อืม
เดี๋ยว ถ่ายกล้องไหนกล้องวุ้นกล้องกล้องพี่
ไม่กล้องพี่
ป่ะพาเข้าไปดูแทนสีลึงมะ น้องพีทมาทางนี้มา ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมเขาพนมรุ้งสองศูนย์สองสามครับผม ไม่ได้ถ่ายคลิปช็อตเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปสั้น ครับเดี๋ยวจะพาไปขอพรแท่นศิวลึงนะครับผม นี่ครับคือแท่นศิวลึงศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ใจกลางปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม สาธุสาธุ
เห็นไหม
ครับ ไปตรงไหนอีก
ยาวกลาง
ครับนี่คือใจกลางนะครับเมืองปราสาทหินนะครับณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พิมพ์ใน Google เลยนะครับว่าพนมรุ้งนะครับหรือปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับผม ก็มาขอพรขอบารมีได้นะครับผมที่แท่นศิวลึงครับ ไปในต่อ โอ้ ไปข้างหลังไปดูพระเดี๋ยวมา ตามพระมาเลย เดี๋ยวไป
สติตอนนั้นสิเตรียมไปเรียบ
ไม่ได้สต็อปกดถ่ายรูปเนี่ย
เอาก็สต็อปนี่นะ
นี่นี่มันต้องมาถ่ายทางนี้วุ้น แต่มันต้องถ่ายตอนเย็นนะตรงนี้
จะสวยเขาจะเปิดแสงด้วย
เออแล้วก็ไปถ่ายฝั่งนู้น ครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับก็ งูเขียวไม้ทองคำนะครับหรือว่ากฤษเพชรสอสบายทองนะครับขอปิดกล้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่ช่วง การแสดงจะไปถ่ายในงานเวทีให้ชมกันนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับช่องมะม่วงกล้วย Studio นะครับ เพจ Facebook เพจอะไร งูเขียวไม้ทองคำแปดนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ให้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งแมวให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม